เสพย์หนัง
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการเสพย์หนังนั่นเองสองวันนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับภาพยนตร์เปิดตัวหนังไทยเรื่องคายอ้อนั่นเองนะครับหรือว่าลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นั่นเองเดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าว่านักแสดงแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนดังเนี่ยจะมากันเยอะมากแค่ไหนตามผมเลย สวัสดีครับต้องเต
ครับ สวัสดีครับ ยิ่งใหญ่ครับ แล้วก็มีพลังมากครับก็ค่อยเห็นหนังอีสานเปิดตัวอยู่ไซเราแบบร่วมร่วมคนในวงการหลายๆครับแล้วทุกวงการนะครับวงการหมอลำวงการผู้กำกับ
อ่า อยู่กับลิเก
ใช่ทุกอย่างเลยครับในส่วนตัวผมถ้าเป็นหนังอีสานผมชอบอยู่แล้วผมชอบเขาเป็นอีสานอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าแบบใครทำอะไรเกี่ยวกับอีสานผมชอบเลยใช่ใช่ครับก็สนับสนุนอยู่แล้วครับ
ดูอยู่แล้วอ่า
มาดูก่อนครับมาดูก่อน อย่าฟังคำวิจารณ์หรืออย่าฟังรีวิวเยอะเยอะครับ ก็มาดูก่อนครับมา support คนที่ทำงานใช่ยินดีกับการทำงานของเขาอย่างเงี้ยถึงมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็มายินดีหน่อยนะครับ
ช่วยช่วยกันทำ อ่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเสพย์หนัง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับใหม่พวัฒน์พนันทศิริเป็นหนังอีสานเรื่องแรกที่รออยากจะทำเป็นงานอีสานที่อยากทำยังไม่มีเคยยังไม่มีโอกาสที่ได้ทำงานอีสานเลย
อ่า
พอโอกาสเข้ามาพี่ก็เลยรับเลยก็ดีใจเลย และเผอิญว่ามันเป็นเรื่องที่ตรงกับเวเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศรัทธา มันก็เลยเข้า
เข้าแก๊ปเลย
เออครับครับพี่ใหม่รู้สึกว่าถ้าเราเริ่มเข้าไปด้วยความศรัทธา อันนี้พี่ใหม่ด้วยความที่เราเชื่อเรื่องครูบาอาจารย์ด้วย
อืม อ่า
มันก็เลยเข้าทางว่าคายอ้อ เรากำลังจะพูดถึงการลบหลู่ครูบาอาจารย์
ลบหลู่
การเชื่อฟังครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นพี่ใหม่เชื่อว่าคายอ้อเขามีครูคายอ้อดีอะถ้าเราศรัทธาเราเชื่อเขาอะเพราะฉะนั้นการทำงานที่พี่ทำมันเลยดูราบรื่นแม้ว่า นักแสดงจะมีหน้าใหม่ทุกวัน
ใช่
นักแสดงเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าโอเคบอสมาเถอะ แต่แกเรื่องผมมันต้องไม่เสียนะ ผมจะมีแกเรื่องของผม
อ่า
แต่พี่คนไหนนักแสดงหมอลำคนไหนมาเดี๋ยวผมจัดให้
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อผมทั้งหมดว่ามันดีอย่างนี้มันดีอย่างนี้ แต่ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้เปิดโอกาสให้กับหนังอีสานหรือหนังไทยเรื่องหนึ่งที่น่าดูอ่ะอยากให้ตัดสินใจเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหนัง ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ director ก็เป็นคนที่คอยดูแลจัดการวงครับ ซึ่งเป็นคนที่รับอำนาจการดูแลวงเนี่ยมาจากหัวหน้าวงอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็มีเรื่องวุ่นๆที่เราต้องจัดการมากมายหลายคายอ้อผมถือว่าเป็นหนังที่ดูได้ทุกคนครับ ดูได้ทั้งครอบครัว แล้วที่สำคัญหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งในการนำเสนอภาพยนตร์หมอลำใน angle หนึ่งในอีกมุมมองหนึ่งที่จริงจังมากขึ้น เมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบตลกโปกฮาแต่ว่าตอนนี้ซีเรียสสยดสยองมากอะไรเงี้ยมาดูครับ ขอบคุณมากครับ เสพหนัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ การทัศนะครับรับบทเป็นเดี่ยวครับ character เดี่ยวเป็นคนที่ต้องเรียกว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยครับ คือเป็นคนที่ผิดคายอ้อคือเป็นตัวดำเนินการของเรื่องเลยว่าถ้าไม่มีตัวเนี้ยเรื่องจะไม่เดินเลย เป็นปมหลักของเรื่องเลยนะครับว่าไอเนี่ยผิดพลาดตรงไหนและก่อเรื่องอะไรให้ทุกคนในคณะต้องเกิดเรื่องบ้าง ต้องติดตามดูครับคายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับเสพหนัง
อ้อน่ะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
คำแพง เดี๋ยวมันสิผิดคายอ้อเดะ
บางเทื่อสิ่งที่เราแนมบ่เห็นน่ะก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
คำแพง
กูเสือกันคนละแนวแล้ว
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับรายการเสพหนังเหมือนเดิมสลับตัวอย่างต้นคลิปหรือว่าบรรยากาศรอบสื่อภาพยนตร์ไทยเปิดตัวเรื่องคายอ้อนะครับ เป็นภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่เขาเรียกว่า feel เหมือนไทยบ้านต่างจังหวัด เป็นหนังผีของคนต่างจังหวัดที่ตอนนี้กำลังมีกระแสในเรื่องของปอบในเรื่องของหลายๆอย่าง จุดขายของหนังอ่ะมันมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับ จากรอบสื่อที่ผมไปดูมาจะบอกว่างานเปิดตัวยิ่งใหญ่มาก หนังเรื่องนี้จับมือกันกับหลายค่าย แล้วก็ในเรื่องมันมีในเรื่องของนาฏศิลป์เรื่องของลิเกโปรโมทหนังเนี่ยเขาได้ทำเชิญชวนแบบทุกศาสตร์ของศิลปะวัฒนธรรมของไทยอ่ะเข้ามาร่วมในหนังทำให้แบบการเปิดตัวแล้วก็การกระจายข่าวว่าน่าจะทำให้แบบคนได้รู้จักแล้วก็เป็นกระแสแน่ๆส่วนเรื่องหนังก็ จะเล่ายังไงดี ผมจะไม่เล่าเป็นตอนๆแล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็น spoil เล่าแค่ว่า mood กับโทนหนังมันเป็นประมาณไหน จะเป็นเรื่องราวคล้ายๆหนังผีไทยทั่วไปได้ไหมก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลบหลู่หรือว่าเรื่องของคายอ้อก็คือแปลว่าครูไหว้ครูการนับถือครูหรือว่ารับขันหรือว่าการปฏิบัติตามศีลของแต่ละสำนักหรือว่าแต่ละลิเกแต่ละโรงเรียนแล้ว ครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบเพราะว่ามันมีในกลิ่นอายของไทยบ้านที่อ่าเขาเรียกว่าใช้ภาษาอีสานในการเล่าเรื่องถ่ายทอดวัฒนธรรมของเรื่องราวที่เป็นแบบของจังหวัดจังหวัดหรือว่าประเพณีแล้วกันเออสำหรับเรื่องนี้ก็เป็น mindset idea ของคณะลิเกเอ้ยคณะลิเกคณะหนึ่งที่อยู่ในที่ที่หนึ่งมีบรรพบุรุษหรือว่ามีคายอ้อหรือว่ามีครูที่แบบปกปักรักษาที่นี่อยู่แล้วพวกเด็กเจนใหม่ที่แบบลองดีแบบอยากรู้ว่าผิดครูแล้วมันจะตายอย่างนั้นจริงไหมนู่นนี่นั่นไหมเพราะว่าในเรื่องมันมีเกี่ยวกับเขาเรียกว่าห้ามทำสิ่งไม่ดีในที่ที่อยู่หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยผมจะไม่บอกห้ามทำอะไรบ้างแต่จะบอกว่าท้ายแล้วมันหักมุมเซอร์ไพรส์มากๆเรื่องราวเหมือนจะธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดามันมีการผูกของปมตัวละครไว้อยู่สิ่งต่างๆที่ตอนเล่าเรื่องไปอ่ะเขาไม่ได้บอกหมดจะมาเฉลยตอนท้ายเพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อตั๋วเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับคายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์สนับสนุนหนังไทยกันนะครับผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีดีของหนังไทยด้วยการเปิดต้นปีมาหนังผีหลายๆเรื่องที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาแล้วก็เขาเรียกว่าแนวทางใหม่เริ่มเข้ามาหลายๆอย่างที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนเริ่มเดินหน้าได้แล้วว่าจะจะช่วยยังไงได้บ้างผมว่าก็คงเป็นกำไรของคนดูหนังเนาะจะได้ดูภาพยนตร์ดีๆหลายๆเรื่องที่กำลังจะออกมาอยากให้เข้าดูหนังโรงกันนะครับสนับสนุนหนังไทยก็สำหรับนี้สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสพหนังและไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราโอเคไหมบาย